สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ทุกคนคะเราหายหน้าหายตาไม่เจอกันนานเลยเนาะ ก็วันนี้นะคะมะนาวกลับมาแล้วค่ะทุกคนมาพร้อมกับรถนะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบรถค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถยนต์ Honda Civic ehev เกรด rs นะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาจำหน่ายของรถยนต์คันนี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็มีค่าสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ รวมเป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มอง รถนะคะ หรือแบบว่ามีแผนที่จะออกรถยนต์ Honda Civic นะคะมะนาวบอกเลยว่าโปรโมชั่นช่วงนี้คือแบบมันดีมากๆค่ะแน่นอนค่ะโปรปังท้ายปีนะคะ มีให้แบบ เยอะมากจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน สี่สิบแปด งวด ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกับได้รับ Honda Exclusive Care นะคะ รวมถึงนะคะ มีสิทธิพิเศษสูงสุดถึง แปดหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็มี Honda Ultimate Care ให้ด้วยนะคะ Honda Ultimate Care ก็คือการขยายการรับประกันรถยนต์เพิ่มนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับ รถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถของลูกค้ามะนาวค่ะ ที่จะเตรียมส่งมอบนะ ก็คันนี้นะคะ Honda Civic ลูกค้าก็เลือกรับสิทธิพิเศษเนาะ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มนะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่ได้มีการติดตั้งชุดแต่งตกแต่งเพิ่มเติมภายนอกนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบความสวยคงเดิมแบบนี้เลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เราก็จะมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนของแถมนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คความเรียบร้อยของคันนี้กัน ก็สำหรับภายนอกด้านหน้ารถนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นเดิมๆนะคะ ก็ตอนนี้มะนาวสตาร์ทรถคันนี้ไว้อยู่นะคะ ก็จะมีไฟ daylight ติดเนาะ แล้วก็มะนาวเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะคะ เพื่อจะได้เช็คแบบระบบไฟด้วย แล้วก็ใน Civic นะคะ Civic rs คันนี้นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกแล้วนะ เขาจะเป็นแบบว่าเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้นะคะ ก็เดิมๆเป็นแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ฟิล์มรอบคันบานหน้ามะนาวให้ลูกค้าเป็นเกรด สาม เอ็ม นะคะ เซรามิก ซี เอ็ม Plus นะคะ ก็มีการรับประกันทั้งหมด เจ็ด ปี บานหน้าคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บานด้านข้างนะคะ ความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็บานหลังค่ะ ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เรามีการรับประกันให้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับบริเวณด้านข้างรถยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถามว่าในโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ มะนาวก็มีแถมเป็นสเกิร์ตรอบคันแท้โมดูโลให้ลูกค้าอยู่นะ แต่อย่างที่มะนาวแจ้งไปเบื้องต้นค่ะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าไม่ได้มีความอยากติดตั้งนะ ก็คือเราก็ไม่ติดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนของแถมอย่างอื่นให้แทนนะคะ ภายในของรถยนต์ Honda Civic นะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะนั่งทั้งคนขับและก็คนนั่งข้างๆนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยแถบสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ อันนี้ก็เป็นเดิมๆเลยนะคะ ตอนนี้อยู่บริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะ ก็มีเซ็นเซอร์ อีก สี่ จุดนะคะ จากโรงงานมาเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็สำหรับ Honda Civic นะคะ ก็มีมาให้แล้วเนาะ เซ็นเซอร์หน้าหลังอย่างละ สี่ จุดค่ะ แล้วก็ ด้านท้ายของรถยนต์นะคะ ก็จะเป็นของแถมอื่นๆนะคะ ที่มะนาวเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมรถ หมอนรองคอ ม่านบังแดดนะคะ แล้วก็ในโปรโมชั่นช่วงนี้เนาะสำหรับลูกค้าที่ รับรถนะคะ ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ จะได้รับกระเป๋าเดินทาง แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่มีรถเก่าอยากตีเทิร์นรถใหม่นะ สำหรับรถยนต์ Honda Civic ถ้าลูกค้านำรถเก่ามาตีเทิร์นรถใหม่จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก สองหมื่น บาทนะคะ คุ้มมากๆเลย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่เป็นของ Honda นะ สามารถนำมาเป็นส่วนลดดอกเบี้ยได้นะคะ สูงสุดถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไม่รวมกับที่เราจ่ายงวดแรกนะ ถ้าเราจ่ายงวดแรกค่ะ ก็จะได้รับส่วนลดอีก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแบบจะบอกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ลูกค้าเก่า Honda นะคะ ก็จะยังได้รับบัตรน้ำมันอีก สามพัน บาทนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะ ที่แบบทุกคนต้องทราบเลย Friend Get Friend นะคะ แนะนำเพื่อนมาออกรถยนต์ Honda นะคะ โดยที่แบบว่าตัวเราเองนะคะ ก็ขับ Honda อยู่ก็แนะนำเพื่อนมาออกเนี่ย เราก็จะได้รับในส่วนของ e-coupon นะคะ ที่ไว้ใช้ในศูนย์บริการนะคะ ถึง สามพัน บาท แล้วก็เพื่อนเรานะคะ ที่ออกรถใหม่ก็จะได้รับบัตรน้ำมันอีก สามพัน บาทนะคะ ในส่วนโปรบัตรน้ำมันตรงนี้นะคะ ต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ สำหรับ จะเป็นโปรลูกค้าเก่า Honda หรือจะเป็นแบบว่าเพื่อนแนะนำเพื่อนนะคะ มะนาวบอกเลยว่าทางไหนก็คุ้ม ลูกค้ามีแต่ได้กับได้ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาชมคลิปมะนาวนะ แล้วสนใจที่จะซื้อรถยนต์กับมะนาวนะคะ มะนาวอยู่โคราชตรงข้ามเซฟวันนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงที่ค่ะ มีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์ถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจออกรถยนต์ Honda นะคะ ติดต่อเซลล์มะนาว Honda นะคะ อยู่หน้าเซฟวันเลย อยู่โคราชนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ